เข้าไปในหลงมันครับ เอ้ย บ่พลาดครับ โอ้ พี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ มันขาดแล้วบ่ มันขาดแล้วบ่ โอ้ จังแฮงดอกนี่ มันจะไปทำนะครับ เห็นบ่ ถืกบ่ ถืกบ่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย สมบูรณ์หักดอกใหม่ เอามา เย็นมา เย็นมา โอ้ย โอ้ย โดด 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 เอ้ย พี่น้องเอ้ย อุ้ย ถืกว่าดอกนี่ เอ้ย แบบงามเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ น้ำแห้งขนาดครับ อู้ย เปิดประตูมันสองประตูแล้วบ่นี่ นี่นะ เอื้อยเราตักละ แม่แม่นดีครับ ไอ้ลอย เดี๋ยวผมขามไปหาแม่นก่อน มาครับ บัดนี้ดอกแรกเฮา แม่นเอาไปขายเนี่ยแล้วว่าซั่น มาหาแม่นบ่เห็น ตัวนี้พำเฮาตักทุกเทื่อนะครับ ปลาบักมั่งหลายแฮงแล้ววะ เบิ่งติล่ะครับ น้ำมาโจหม่องหินที่เฮาเคยตักเลยล่ะครับ แม่นเอาไปขายแล้วว่าซั่น เบิ่งครับ ผมลงไปบ่ได้เลยครับ น้ำมันแห้ง ต้องระมัดระวังนำเด้อครับ มืออาชีพเพิ่น เบิ่งครับ ตักสเต็ปเก่าครับ แต่ว่าน้ำหลายกว่าเก่า ปลาบักมั่ง เป็นไงบ่ เอ้ย ได้อยู่ครับ เข้าอยู่ เข้าอยู่ ได้อยู่ ท่านได้มีปานใดว่าซั่น ท่านได้เข้าอยู่ ห้วย ปลากดบ่ไอ้เมือง ปลากดบ่ ห้วย มีมันปลากดบัดนี้ โอ้ แต่ปลากดครับ คนกันตาถือปลากดนี่ก็หมานนะครับ ถ่ายจักหน่อยครับว่าซั่น ปลามันกำลังเปลี่ยน เข้ามาช่วง มันนั่นปลาเปลี่ยนพอดีนะครับ มันถือประมาณตี 5 ได้อยู่เหรอ ตักบ่ได้ครับ น้ำแห้งหลาย ไอ้เมืองว่า ลองเอาแหเบิ่งว่าซั่น แหตึกเบิ่งดอกนี่ ปลาถืกเลยครับมื้อนี้ น้ำแห้งดีขนาด พวกหันนะเพิ่นได้ปลากดตัวหัน ถือไว้เมือง อู้ยบ่พลาดหรอกครับปลาหน่อยปลาบักมั่ง เอ็มอันเนี้ย เอ้ย
นี่นะเป็นกว่าผู้โดน แค่มาผ่านเนี่ย
ใส่แนวใส่เฮา โอ้
เรียกว่าอย่างมาก
ปลาบักมั่งนี่มันหลายเนาะ
แล้วส่วนไปประมาณ
แม่นลองตักเบิ่งครับ ไปตักก็ได้ละส่วนเบิ่งให้อ้ายตักเนี่ย เฮ้ย ฮะ
มากว่า
เออเนาะ
แม่งเห็นบอก
ถ้าแม่นได้หลายโอ้ย
พูดเราต้องเรื่อง
ปลากดล้วนได้ตัวนี้
ยายอ้วนเพิ่นยายอ้วนเพิ่น
ปลา ของผู้ใด
ถือวังมามั้ง
ของเฮาบ่โอ้ หาจังหน่อยครับตอนนี้6 โมง
ตั้งเป้าไว้ พันสาม ไว้
ขายได้3,000โอ้พอละสิพออยู่ตัว มื้อนี้ปลาแหบ่ถือเลยครับพี่น้อง น้ำมันแห้งแล้วกัน ตักอย่างเดียวมื้อนี้แหเขาก็บ่ได้บ่หลายนะครับเห็นว่าเขามาตักนำกัน ตักข้าวเดียวได้หอดปลาสูตร
แล้วตามก็มาสูตรเห็นบ่เนี่ย
นั่น
สูตรได้
พี่น้องเห็นเรืออยู่นี่บ่ครับตอนนั้นอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเห็นเรืออยู่นี่น้ำมันมาพอดีนี่พัดไปเลยเรือสีน้ำเงินนะครับ พัดไปเลยน้ำแห้งขนาดครับตกเบิดขึ้น ไปพุ่นมาเฮา
ได้ง่ายปะ
แต่เฮาไปเบิ่งทางพุ่น หมื่นเลยครับนี่ อันตรายเติบเด้ โอ้ลำบากครับ ผมทำบรรยากาศกำลังดีเลยครับ เฮ้ยเห็นตัวปะครับเห็นตัวปะ เห็น นี่ครับ มันอาจสิบ่ทันได้ฮอดปลาตัวใหญ่ครับ แต่ว่านี่ตักได้ตลอด อันซ่าสิกินปลาหน่อยนะครับ เห็นบ่ครับมันมาเล่นน้ำ พี่น้องกำลังลงมาครับ ข้างบนนั่นจะเป็นทางแหเนาะครับแต่ว่าแหมันท่านได้ถือก็ปรากฏนั่นถือนะครับมันนี้ มันก็จะเป็นแหกันตรงกลางว่าง อันนั้นก็สิเรือเพิ่นก็สิ จอบตึกแหกันนะครับลงเบ็ดก็มี ทางเข้าก็สิตักแล้วครับแถวนี้มันเป็นโค้งน้ำพอดี พวกเพื่อนนั้นนอนได้คืนพุ่นนะครับ นี่เห็นบ่ครับ
เก็บครับเก็บ
เอาหากินปลาหน่อยครับวันนี้ ปลาหมกมั่ง บ่ได้ว่าแต่ปลาหมกมั่งในพวกปลาสูตรปลาหยังก็ได้เลยครับนี่
ได้
เห็นบ่ครับ
มัน มื้อนี้ตักหมองเดียวได้มื้อนี้
เนี่ยปลาหมองเดียว
บ่ได้ตักหลายหม่อง
น้ำมันแห้งดีนะครับเห็นบ่ครับ ตักเรื่อยๆแล้วครับวันนี้เฮา ฝนตกบนคืนเมื่อคืนผมก็มาอยู่แต่ว่าผมเมื่อก่อน เมื่อคืนนี้เขากันครับแต่ฝนตกแห้ง เบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งตักดอกนี่ขาอยู่หันประมาณ5-6 นาที เอาแม่นเอา นี่ครับแบบชัดๆเลยครับ มันจะได้เปรียบเนี่ยเพราะว่า มองพักน้ำนะครับเป็นว่ามันจะเป็นร่องพักน้ำมันก็จะมาพักอยู่นี้มันก็ค่อยขึ้นไปนะครับ นี่แหละครับค่อยๆตักไปน้ำหลืบหิน ฝนตกลิ้นครับวันนี้บรรยากาศดีแห้ง ตอนนี้เราไปขายแล้วตัวหนึ่ง ขายได้จักพันของหัน3,000
ครับ
โอ้
3,000 บาท
พออยู่แล้วบ่พอนอน บ่ได้นอนได้เลยนี่
นอน จะนอนกับเมื่อนอนล่ะครับ
<laughs>
มีตักปลาเจ้านั้นมันก็เศร้าขึ้นแล้วมันขึ้นในช่วงเศร้านะ
โอ้
เรื่องเศร้า
ช่วงนี้ช่วง สีมาบ่ถือมือพี่น้องว่าสีมาเล่นน้ำหัน คือผมตักมือนี่ 4-5 มือมันก็บ่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าเพื่อเฮาสิเฮ็ดคลิปแล้วเนาะครับ มันบ่ตรงมือนะครับบ่แม่นว่า บ่อยาก ให้มาหรือว่าจังไดผมก็บ่อยากกล้าแจ้งไปว่าช่วงไหนมันถูกนะครับ นี่ครับ ถ้าสิมาเอาซ้ำกินปลาหน่อยนี่มาทุกยามมื้อเช้านี่แฮงโอเคเลยครับช่วง
ซ้ำก่อยเนาะ
แม่น ครับเบิ่งน้ำมองน้ำไหลเฮาบัดนี่
ปกดปกดปกด
ถือว่ากดว่าซั่น
มากับปลาขาวเลย
ป๊าด
มาแนวไหนวะ
ตักถือว่ากดบัดนี่เอาเบิ่ง
เอา ตักเอียงก่อน
ปลากดใหญ่ตัวนี้ โอ้มานคักครับ
มาแนวไหนวะ
ปลากดกระถือ โอ้มันสิแสดงว่าหมองนี้สิตึกปลากดถึกนี่
ปรากฏตึกปรากฏตึกว่ามันตึกอะไรมันไหนเบิ้งสวิงมันตึก ปลามันตึก
โอ้มันมาอะไรครับ โอ้ยแนวไรเด้อสิ
เราไปตัก
เดี๋ยวไล่ตักปลากดบังครับเพื่อมันถือไหม
มาแนวไหนเราปรากฏเนาะ
เออ ปลากดปลาสูด
เอฟนี่ถึงมายำกินปลาน้อยเนาะ
ตักก็พอได้ครับแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ตักเก่งคือเพิ่นนะครับ โอ้ย เอาละบ่อุ้ยนี่ครับปลาขาวเป็นขึ้นเป็น เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นเป็นโตเลยอยู่นี่ก็มีนี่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 
ไหน
นี่นี่นี่ล่องนี่
มันบ่เป็นหลอกมันดิ ถ้ามันเป็นหลอกมันบ่ได้เขาได้ เห็นบ่นั่นเห็นบ่มันที่ออกเบิด
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
มันต้องเป็นผงตกล็อกให้มันเข้ากับด่างเฮานะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่ มันถือก็ ข้างสวิงเขาเนาะ
แม่น เทพนี่ ที่ของเทพบ่มี
แม่นอยู่ครับโอ้ มันเป็นรอบ
มา
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ ครับ
มาตักยังไงนี่เบิ่งเนาะ งานตรงเนาะ ออกบ่
เดี๋ยวสิลองเอาด่าง <coughs> ต้องหน่อยตัก มองเข้า เคยตักปลาย่อนกันนะครับเบื้องที่ละน้ำมัน มีอยู่ว่าซั่น มองเข้าตักปลาย่อนนะครับอยู่ในคลิป ที่พี่น้องเห็นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันสินี่เห็นบ่ครับ ว่าพอได้อยู่ได้ครับ คันเว้าถึงอู้หุ่นมันเด่นน้ำมันมาเด่นน้ำมันมาพักน้ำดิ โอ้โห <laughs> จังลง <laughs> โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวผมเอาปลาก่อน จังเลยนะออกนี่ปลาออกมั่งครับปลาออกมั่ง โอ้ เอาไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวก็ได้ครับพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยว
มันเป็นตักเด่นนี่ซื้อได้มั้ง <laughs> มุ้ยมองใช่แล้วครับเรียกกระสอบเห่า
เฮ้ย
นี่
โอ้ยเจอกันทางอยู่ที่
โอ้
นี่กูไปเหรอ กูไปไหนแต่บอกออกเขาอยู่ที่นู้น
อันนี้แม่นโอ้มองหันก็ได้จ้ะ เฮ็ดหมองไหวปลากันครับบัดนี้ เบิ่งครับปลาบักมั่งมันล้วนเลย
มาครับ
เฮ็ดหมองไหวปลาก่อนครับหมองใส่ปลาเฮาย่างดูเด้อหมองใส่ปลาบ่ได้เอามานำจักเทื่อ โอ้งามขนาดน้องกันเนาะ แตกจวดสวิงหน่อยๆเลยนี่
นี่หน่อยเลยครับ
นี่ครับพี่น้อง ม่วนนะครับ
ไม่สิลงไม่ได้บัดนี้
เอามาเอาเลยไปสั่นตักเลย
ยามเลยยามมาดิ ยามมาดิ
หาวแห้งนะครับตัวนี้เห็นว่าครับตักปรากฏ ปรากฏหน่อยเขาได้ครับ มาแนวไหนเด้อ ผมลงไปว่าไรนะครับ ทางลงมันสีลำบากเนี่ย ย้อนเกิดอันตรายนะครับ บางพี่น้องเข้ามา มีคนมานอนเฝ้าเบิดมือก็มานอนครับมาตึกก็มาตึก มองนี้เป็นหมองพักน้ำพอดีครับ ปลามันเมื่อยมันกับเขานะครับเฮ้ยปลาเต้นเต้นโดดๆแดงๆอยู่ ไปหมองเก่าเฮาไปหมองเก่าไปหมองเก่า เบิ่งครับมันสิถือว่าดอกนี่ เอ้ยเหยียบงามเลยครับพี่น้องเอ้ย จังจังครับแบบนี้จัง โอ้ยพิษมา
ดีละ
เอาแม่เอา
โอ้
ตักเทตักเทได้ครับ อู้ความอุดมสมบูรณ์เฮา
โอ้
เต้นเอาเต้นไป
เดี๋ยวจะมันบอกออกแล้วเดี๋ยวต้อง
เออ ไปลงไปต่อลงไปต่อ
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยเด้อ
เออ เทือละ 2-3 โล 2-3 โลเว้ย
ยามแล้วครับยามแล้ว
เดี๋ยวว่าเฮา ขยันตักนะครับ กวนไหนมันสิถือว่าผมอยากไปถ่ายเบิ่งเนี่ยข้างในเอาคือเก่าคือเก่าเอ้ย
โอ้ เฮียไปละ
หาอยู่หันนะแม่นหาอยู่หันนะ ผมเทตักเลย ส่วนมันถือนะครับมันถือยามมื้อเช้าได้ครับน้อง
อ่า เฮ้ยบักไงเนี่ย
อุ้ย
ไปกินเนี่ยตากันข้างนอก อายว่าบ่
เดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งน้ำกันนะไปเบิ่ง มันเขาลงพอดีคือสิเป็นตะเบิงคักเลย
ไปปลามัน
เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับเฮ็ดหม่องใส่ใบปลาก่อนครับพี่น้องกะละมังเฮาอยู่พุ่นทั้งเทิงบ่ได้ไปตักเอาหม่องนี้ก่อน เนี่ยยามมันถือครับแต่ว่ามันบ่ได้ถือตลอดเวลาได้ครับอยากให้พี่น้องเข้าใจตัวนี้
จะน้อยก็เบิดแล้ว อยู่ตอนเช้าๆจริงๆตัวนี้
แม่น คันพี่น้องซ้ำจะกินคือช่วงนี้ล่ะ นาสิมากนาสิได้อยู่ครับเฮ็ดสวิงมาแต่ว่าก็อันตรายเด้อครับเด้อ
นี่ตั้งแต่เฮาจอบมานี่ ห่วย10กว่ามื้อเลย
แม่นบ่ได้ลงคลิปไปเนาะ
เออฮอตขึ้นได้ครับนี่มันว่าสิขึ้นซุมื้อได้นี่ คงขึ้นใน2มื้อเนาะ
แม่นเป็นได้สองมื้อ
นี่
เดี๋ยวอาจจะลงไปนำเลย อยากไปเห็นหมองจงโลกกันนะหมองจกโลกกันนะ
ฮะ
เฮาสิลงไปนำ
เห็นไหม
เดี๋ยวกันเลยครับเด้อเดี๋ยวเฮาไปทางลงอันตรายนะครับ
มันเอาตัวนี้มานะอย่าง
เนาะ
ตัวนั้นจบเลย
บ่ว่าจังไดเว้ย
มีถ่ายอยู่แล้วล่างมันแข็งหันบ่
เอามาอยู่ข้างในเป็น ล่างน้ำแข็งอ้ายเลย
เออของเขาเลย
เออ เอาไปใส่เลย
นี่ละ
นี่ครับ มองตัก ปลาเฮานะครับ พวกปลาเสื่อมปลานั่นนะครับ เบิ่งมองเพิ่นนะครับ ลากมา เบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้อง อันตรายเด้อครับ หม่องนี้มันเป็นโลก เอ้ย มีครับ มี ใหญ่นะครับตัวนี้ แนวตักเฮาสิใหญ่กว่าเก่า อัปเกรด เข้าไปในหลงมันครับ เอ้ย บ่พลาดครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ มันขาดแล้วบ่ มันขาดแล้วบ่
ลงตัวนี้
โอ้ จังแฮงดอกนี่ ยกซอยบ่ได้ดอกแม่นเอ้ย มันขาดแล้วบ่แม่น อุ้ย เอา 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 จัง ดอกเดียวเมือเลย ดอกเดียวเมือได้เลย ขึ้นไปนะครับพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งก่อนบาดนี่ ดอกเดียวซ้ำเฮาตักสามดอกมันหันเลย อุ้ย จัง จัง
ครับเนี่ย
ปลาบักมั่งครับ ปลาบักมั่ง โลจักบาทแม่นซั่นนี่
3 โล 100 ครับ
3 โล 100 ครับ พี่น้องอยากได้มาเอาเลยเด้อ
เว้าถืกใจนี่ 4 โล 100 ก็ขาย
<laughs> ยามมันได้ซื้อได้ครับพี่น้องนี่ เอ้ย
ตัวใดมันเหี่ยกะ มันลงน้ำขึ้นคือเก่าล่ะครับ
แม่น
มันบ่ได้ไปไส เพราะว่าน้ำมันไหลตลอดแม่นบ่
บ่ เบิ่งหันนั่น ไม้ไผ่ถืกปากแตก
บ่ แตกเลยบ่
ได้เลือดอยู่ โอ้ อยู่บ่จัก
ใช่ โอ้ย ซ้ำหัวสิว
แม่นแล้วเจ้าบ่ถืกเนาะ ซ้ำหัวสิวจัง
น้องมันบ่ซอยบ่ได้
ตักอีกเลยแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะทาอยู่พี่เลยเอาหุ่นก้อนบ่ให้มันเข้ากันเนาะ
ไปเอาคุณที่ มันเขานี่ก่อน
โคตร
โอ้ขาด เด้อ โยน
ตัวหน่อย ไปพุ่นครับบัดนี้ไปถึงเครื่องเฮา โอ้ย พวกหันท่านนี่ถือกเด้แต่ว่ามันมาถือกช่วงนี้ล่ะนี่ สงสัยมันเห็นมันเห่า
โอ้ บอกความขาด
ม่วนนะครับ ตักอยู่นี่บ่ทันประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่เห็นบ่ครับ
โอ้ยเจ้า พี่น้อง
แต่มันแยงหน่อยเด้อ
มือหมานครับมื้อนี้
แยงหน่อยแยงหน่อย
โอ้
สุ่มห้องนอนเมื่อคืนนี่
ยุบตัวดอกหันเมื่อยแห้ง
<laughs> โอ้กันถือกหลายวันนี้มา3คนพอดีครับพี่น้อง นะครับเอาไปเฮ็ดปลาแดก เอาไปเฮ็ดปลาสมทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปผลก่อน ผมก็นำบ่ทันด้วยกันคุณนะเมื่อกี้พี่น้อง บ่ได้เว้าเรียนเลยครับ เห็นบ่ครับ ปากหมามึงหันถึงปรากฏไรไปเบิ่งปรากฏ คุณปลาสูตรปลายังก็ได้ มาเฮ้ย เขากระตักคือกันครับแต่ว่าช่วงนี้เขาจะกินปลาใหญ่แล้ว เขาเน้นปลาหน่อยอยู่ครับช่วงนี้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศตอนคืนเลยนะ ซาเสียเอาปลาหน่อยนี่ตักขึ้นไปเรื่อยๆเข้าขยันตักเข้าก็ได้นะครับ แต่บางหันอาทิตย์บางหันนั้นบ่ถือเลยนะครับพี่น้องฝนบ่ตกน้ำบ่เปิดนะครับ บ่แม่นว่าเฮาสิได้คู่มือเด้อครับพี่น้อง นี่เฮาแต่ถือสองมือ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ใจยังอยู่ในถ้ำอยู่ ไปถ้ำนี่กูครับ
<laughs> ได้หม่องอื่นเป็นหน่อยไปเลย เก็บปลาแล้วครับพี่น้องใส่กระสอบแล้วว่าสัน
ไปแล้วมันสิเต้นมันสิเต้น
เครื่องกระสอบครับตักสี่เทื่อเนาะ เครื่องกระสอบ เครื่องกระสอบเกลือ บุญเลยครับพี่น้อง บ่อยู่แล้ว10 โลแม่นเลย
บ่อยู่แล้ว ลองนี่
ไปเฮาสิถ่ายถึงได้บาทเดี๋ยวเฮาสิเอาเพราะว่าไปบางหันน่ะมันบ่ค่อยได้เห็นเพราะปานใดบ่เห็นชัดเพราะปานใด มันก็ออกแน่นะครับ บ่ฮู้ว่ามันสิน้อยสิหลายเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เฮาสิตักหม่องนี้ก่อน ให้มันไหลจากหินไป แล้วก็เข้าหม่องนี้ หม่องหักมุมนี่ครับ แล้วก็มันสิเป็นถ้ำในหั่น เอากวาดข้างใต้ถ้ำนะครับ ที่เห็นตักลงหั่นนะ มันทางลงเฮา เอ้า โอ้ย โอ้ย รูปแล้วแบบนี้ รูปแล้ว รูปแล้ว
ตักขึ้นมาถืกหลายๆ สิ
เออ
มายังถือไป
อุ้ย ตักจนไม้หักครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้บ่แม่นไม้เก่าเลยครับ ไม้ใหม่เลย ของปีนี้เลยล่ะ
ปีนี้นะครับ นี่เบิ่งฮอยลวกไฟยังอยู่นี่
โอ้ย นี่ล่ะเหตุผลมันยังเฮ็ดยาวไว้
แม่น โอ้
ซ่อมไปนำ เฮ็ดไปนำครับ มันก็ม่วนอีกแบบ
ฝนก็ตกนี่พอดีเนาะ
แม่น
บ่ฮ้อนครับ
ทีแล้วมันม่วนครับพี่น้อง หาจนบ่ได้นอนแล้ว
นี่ครับ ห้องนอนผม
แคมปิ้งขึ้น นอนเฝ้ากันอยู่นี่แหละครับ ผมเมือ 5 ทุ่ม มาซ่อมก่อนครับพี่น้อง ตัวนี้เอาแหตัวนี้ ดางแหตัวนี้
ดางแห
เออ สมพอมันแข็ง สมพอมันแน่นเนาะ โอ้ คันแม่นมองนี่เรียบร้อย คันแม่นดางธรรมดาติ
ดางแหสองเส้น โอ้ย เป็น
เฮ็ดดางแหสองเส้น แล้วเฮามาเฮ็ดวงกลมเนาะ
เฮ็ดเหล็ก
เฮ็ดเหล็กใส่
รับเหล็กใส่เนาะ
แต่ว่าคันสิตักได้หลายนี่ ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ เพราะว่าที่เฮามาเฮ็ดอยู่นี่ เฮาก็เฮ็ด 2 ปี 3 ปีเนาะ เพื่อสิได้ว่าฮู้จักหม่องมัน นี่เฮาบอกหม่องพี่น้องไป พี่น้องก็มาสามารถตักได้เด้อครับ พี่น้อง เฮาบ่หวงบ่ห้ามกันนะครับ
มา
แต่ว่ามันก็ถืกเป็นช่วงนะ บ่แม่นว่ามาว่ามันสิคือบ่ถืกนะ นี่เฮามาเบิ่งแบบ เฮาเตรียมไปเลยตัวนี้ ลงมาเฮา คือผมบอกไปเบิ่งหั่นนะครับ มันสิเป็นถ้ำนะครับ เห็นบ่ ถืกบ่ ถืกบ่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ย เอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย สมพรหักดอกไม้ เอามา เย็นมา เย็นมา โอ้ย โอ้ย โดด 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 เอ้ย พี่น้องเอ้ย อุ้ย